สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ไม้ยมหอม งานเคลือบสีอ่อนครับ สีธรรมชาติ ใส่ชุด pcp ถังหน้านะครับ เดินร่องให้พร้อมใส่นะครับ พร้อมแกะลายกันลื่นหน้าหลัง ขอบไก่อาลูสีเงินนะครับ อันนี้เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ รองแก้มสองข้าง โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.